สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับ ในโลกใบนี้มีศิลปะการป้องกันตัวอยู่มากมาย รวมถึงมักจะมีคำถามอยู่เสมอๆว่า ศิลปะการต่อสู้เหล่านั้นสามารถจะนำมาใช้ในการป้องกันตัวอย่างมีประสิทธิภาพได้หรือเปล่า วันนี้ทาง Up Comment จะขอนำเพื่อนๆมาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติ ซึ่งมีผู้มาตั้งกระทู้ไว้ในเว็บไซต์ Quora ว่า muaythai สามารถป้องกันตัวได้ดีหรือไม่ ทำไม และทำไมถึงไม่ ก่อนที่จะไปฟังความคิดเห็น อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มต้นฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านแรกกันได้เลย ชาวต่างชาติท่านแรกเขาแสดงความคิดเห็นว่า muaythai เป็นหนึ่งในศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวที่ดีที่สุดที่คุณจะสามารถฝึกได้ ผมเกลียดคนขี้ขลาดที่มักจะบอกคนอื่นว่าให้วิ่ง ใช่ หากคุณกำลังจะต่อสู้กับผู้ชาย 6 คน คุณควรวิ่งและหลีกเลี่ยงการต่อสู้นั้น ผมฝึก muaythai และกาลี ผมเลือกเรียนศิลปะเพื่อป้องกันตัวโดยเฉพาะ ในเทคนิคทั้งหมด การชกผมทำได้ดีที่สุดในบรรดาศิลปะการป้องกันตัว muaythai นั้นใช้ศอก เข่าซึ่งมีความรุนแรงมากและสามารถทำร้ายได้เหมือนกับนรก และที่สำคัญ muaythai ยังใช้งานได้จริง และคุณสามารถใช้มันในการต่อสู้ได้เป็นอย่างดี และนอกจากนั้นพวกเขายังมีลูกเตะที่ไม่ใช่สำหรับภาพยนตร์ หรือว่าแบบแฟนซีเช่นเทควันโด ถึงแม้ว่าเทควันโดจะมีลูกเตะที่ดี แต่ว่าลูกเตะอื่นๆนั้นก็ไม่มีความสมจริงนัก การเตะลูกเตะและการเตะด้านข้างเป็นลูกเตะเดียวของเทควันโดที่ผมใช้ แต่สำหรับอย่างอื่นไม่มีอะไรเพิ่มเติม กาลีเป็นสิ่งที่ผมชอบเพราะว่าเป็นสิ่งที่ผมเรียกว่าศิลปะการต่อสู้รอบด้าน เหตุผลก็คือเพราะพวกเขาใช้การชก เตะ ศอก การปลดอาวุธ การเคลื่อนไหวร่วม และการต่อสู้ด้วยอาวุธ ศิลปะการต่อสู้นี้มีไว้สำหรับทำร้ายคู่ต่อสู้ของคุณ และชาวต่างชาติท่านนี้ก็ปิดท้ายไว้นะครับว่า นี่มันถนน และในท้องถนนไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านต่อไปนะครับ ชาวต่างชาติท่านนี้ได้มากล่าวติดตลกไว้นะครับ โดยเขาแสดงความคิดเห็นว่า ให้ฉันเริ่มด้วยการบอกว่าวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันตัวเองก็คือศิลปะโบราณ Run as fast as you can in order direction full หรือที่เรียกว่า Run Jitsu เป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะชนะการต่อสู้ก็คือการหลีกเลี่ยงการเข้าต่อสู้ ที่กล่าวมาไม่ใช่ว่าmuaythaiจะไม่เหมาะสำหรับการป้องกันตัว muaythaiเป็นศิลปะการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมที่สามารถเปลี่ยนร่างกายให้กลายเป็นอาวุธที่อันตรายมาก หากคุณจำเป็นคุณสามารถปราบฝ่ายตรงข้ามที่ไม่ได้รับการฝึกฝนได้อย่างง่ายดาย พวกเขาจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งใดกระทบพวกเขา นอกจากนี้ยังเหมาะสำหรับความฟิตและความมั่นใจ และทุกสิ่งที่มาพร้อมกับการฝึกศิลปะการต่อสู้นี้ อย่างไรก็ตามการฝึกmuaythaiไม่ได้รับประกันว่าคุณจะสามารถป้องกันตัวเองได้เสมอ ผมอยากแนะนำให้คุณพกอาวุธติดตัวไปด้วย เช่นมีดหรือว่าปืนในกรณีที่ถูกโจมตีด้วยอาวุธ และอีกครั้งเช่นเดียวกับผู้แสดงความคิดเห็นคนอื่นๆ คุณควรหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง คุณควรใช้กำลังที่สมเหตุสมผล ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับ ก็ได้มีชาวต่างชาติได้เข้ามาตอบกลับความคิดเห็นนี้ โดยเขาแสดงความคิดเห็นว่า ผมเห็นด้วย แต่ว่าการวิ่งไม่ได้ผลเสมอไป หากคุณถูกคนพาลหรือว่าคนอื่นๆจับได้ หากว่าคุณไม่รู้จักการป้องกันตัว แต่ก็ใช่ว่าการหลีกเลี่ยงการต่อสู้ก็คือคำตอบที่ดีที่สุดเสมอ ครับผมเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านต่อไปนะครับ ท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นว่า muaythaiเป็นศิลปะที่ยอดเยี่ยม แต่ไม่เหมาะสำหรับการป้องกันตัวในโลกแห่งความเป็นจริง เว้นแต่คุณจะหายิมmuaythaiที่สอนการประยุกต์ใช้การป้องกันตัว muaythaiเป็นรูปแบบการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม แต่ว่าขาดการต่อสู้แบบกลุ่มและการใช้งานตามท้องถนน ใน 99% ของโรงยิมที่มีอยู่ ยิมส่วนใหญ่จะสอนให้คุณขึ้นสังเวียนกับคู่ต่อสู้เพียงคนเดียวที่ได้รับการฝึกฝนในรูปแบบเดียวกับคุณ ซึ่งนั่นเหมาะสำหรับการออกกำลังกายและการแข่งขัน แต่ว่ามันแย่มากสำหรับการต่อสู้บนท้องถนน พวกเขาไม่ได้ระบุถึงผู้ชายที่อยู่บนถนนที่จะพุ่งชนคุณล้มลงกับพื้น จากนั้นผู้ชายอีก3คนจะเริ่มเตะคุณเข้าที่ซี่โครงและกระทืบหน้าคุณ เพื่อเป็นการป้องกันตัวอย่างแท้จริง คุณจะต้องเรียนรู้รูปแบบที่สอนแนวคิดการโจมตีจากศัตรูเป็นจำนวนมาก จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณและหลานชายอายุ6ขวบของคุณต้องปกป้องตัวเองจากคนร้าย4คน หรือบางทีคุณอาจจะพาคุณยายออกไปซื้อของ แล้วเธอก็มีไม้เท้า แล้วผู้ชาย3คนก็ตัดสินใจว่าคุณ2คนเป็นเป้าหมายที่ง่าย เพราะว่ายายของคุณนั้นป่วยหนักและคุณกำลังดูแลเธออยู่ ในกรณีนี้คุณจะต้องศึกษาบางสิ่งเช่น คราฟมังกาหรือว่ากาลี ระบบของทั้งสองมีให้ใช้งานในเกือบทุกที่ หากคุณมองไปรอบๆเล็กน้อย พวกเขาสอนแนวคิดว่าคุณจะมีคู่ต่อสู้หลายคนเสมอในสถานการณ์การป้องกันตัวที่แท้จริง ผมเรียนรู้มาจากประสบการณ์ของผมในกาลี ผมเรียนรู้จากประสบการณ์ของผมในการฝึกกาลี พวกเขายังได้ให้ฝึกในสถานการณ์ที่เรากำลังปกป้องใครบางคน และพวกเขาก็ให้เราฝึกกับเพื่อนด้วย ดังนั้นคุณสองคนที่ได้รับการฝึกฝนมา จะต้องต่อสู้กับแก๊ง10คนอะไรทำนองนั้น เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านต่อไปกันเลยครับ ชาวต่างชาติท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นถึงมวยไทยไว้ว่า มวยไทยมีประสิทธิภาพมากสำหรับการป้องกันตัวตามท้องถนน คนทั่วไปส่วนใหญ่ไม่สามารถทนต่อพลังการเตะของพวกเขา ผมเป็นนักมวยคิกบ็อกซิ่งที่มีประสบการณ์และเคยชกมวยไทยทั้งระดับสมัครเล่นและระดับอาชีพ และผมจะบอกคุณตอนนี้ว่าการเตะกับพวกเขานั้นมันเจ็บมาก พวกเขาใช้วิธีการเตะจากสะโพกจริงๆ และที่สำคัญพวกเขาไม่เคยหยุดนิ่งอยู่กับที่ พวกเขายังมีหมัด และที่แย่กว่านั้นก็คือ ถ้าพวกคุณให้เขากอด คุณจะได้รับการกระแทกจากศอกที่ศีรษะของคุณ และหลังจากนั้นเข่าก็จะพุ่งมาหาส่วนลำตัวของคุณ ได้โปรดทำเครื่องหมายคำพูดของผม ผมได้รับการฝึกฝนและมีประสบการณ์ และผมจะบอกคุณได้ว่ามันจะไม่ง่าย การพูดคำขอโทษและเดินออกมาจะเป็นวิธีที่มีประโยชน์ที่สุด นักมวยไทยตัวจริงคือบุคคลที่อันตรายมากบนท้องถนน การเตะเพียงครั้งเดียวที่ขาของคุณ มันสามารถทำให้คุณตกตะลึงได้ และเมื่อคุณล้มลง ทุกอย่างจะถูกปิดเกมด้วยคราฟมาก้า การผสมผสานกับมวยไทยนั้น มันจะทำให้คุณตกตะลึง ครับผมเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านต่อไปนะครับ ท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ถ้าคุณได้ฝึกฝนและปฏิบัติอย่างถูกต้อง เมื่อคุณฝึกมวยไทยหรือว่าศิลปะการต่อสู้ประเภทใดก็ตาม ปฏิกิริยาตอบโต้ของคุณจะมีมากขึ้น คุณอย่าไปฟังพวกที่บอกว่ามันจะไม่ได้ผล อย่างไรก็ตามในสถานการณ์ที่คู่ต่อสู้มีมีดหรือว่าปืน นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ถ้ามีคนเดินมาหาคุณด้วยมีด สิ่งแรกที่คุณควรจะทำก็คือวิ่ง เพราะนั่นคือการป้องกันตัวอย่างแรกของคุณ และถ้าคุณวิ่งไม่ได้ คุณถึงจะต้องสู้ เนื่องจากตอนนี้เรากำลังพูดถึงในกรณีของมวยไทย ถ้าหากว่าคุณได้รับการฝึกฝนมาอย่างถูกต้อง มันจะสามารถช่วยคุณได้ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นชาวต่างชาติท่านต่อไปครับ ท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า ศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวใดๆจะช่วยในการป้องกันตัว ผมฝึกฝนมวยไทยตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กและต่อสู้กับนักสู้ที่ไม่ได้รับการฝึกฝนคุณทำลายพวกเขาได้อย่างง่ายดาย มวยไทยมีสไตล์ที่ดุดันการเตะการเข่าและการใช้ศอกใช้งานได้ดีในการต่อสู้ข้างถนน แต่ว่าถ้าคุณจะเรียนรู้ที่จะต่อสู้คุณอาจจะพยายามหลีกเลี่ยงมันและนอกจากนี้หากว่าคุณได้ลงเอยที่ศาลและพวกเขาพบว่าคุณได้รับการฝึกฝนอบรมการต่อสู้ พวกเขาจะคิดว่าคุณกำลังฝึกด้วยเหตุผลที่ไม่ถูกต้องนัก โอเคครับเราจะมาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปซึ่งก็จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ ชาวต่างชาติท่านนี้ก็ได้มาพูดถึงการต่อสู้แบบ MMA หรือว่าการต่อสู้แบบผสมผสานนะครับโดยเขาแสดงความคิดเห็นว่า มวยไทยเป็นหนึ่งในศิลปะการต่อสู้ที่มีชื่อเสียงได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีในโลก ซึ่งได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงเป็นที่นิยมมากที่สุดในกีฬาศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสานที่ได้รับความนิยมและเติบโตอย่างรวดเร็วในทุกวันนี้ มวยไทยเป็นที่รู้จักในฐานะราชาแห่งการต่อสู้แบบยืนและการโจมตีที่หลากหลายมีประสิทธิภาพนั่นทำให้เป็นอันดับ2รองจาก MMA สำหรับการป้องกันตัว มวยไทยเป็นศิลปะการป้องกันตัวที่มีประสิทธิภาพมันง่ายและก็ง่ายมากสำหรับการเรียนรู้ มันใช้อาวุธทุกอย่างในร่างกายคุณมันทำให้จิตใจร่างกายและจิตวิญญาณของคุณแข็งแกร่งขึ้น การจู่โจมที่รวดเร็วและทรงพลังสามารถยุติความขัดแย้งก่อนเวลาได้ มันเป็นหนึ่งในรากฐานที่สำคัญสำหรับกีฬา MMA มันให้ความสามารถในการป้องกันตัวเองจากผู้โจมตีหลายคน เป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางว่า มวยไทยเป็นศิลปะที่โดดเด่นและมีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลก มวยไทยจะปลดปล่อยศักยภาพของคุณในทุกด้านของชีวิต ครับผมทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในเว็บไซต์ Quora ในกระทู้ที่มีชื่อว่า Is Muay Thai good for self-defense? Why or why not? หรือว่ามวยไทยป้องกันตัวได้ดีหรือไม่ ทำไมแล้วทำไมถึงไม่ ครับผมนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับเพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับเรื่องราวดีๆคอมเมนต์สนุกๆจาก Up Comment ต่อไปในวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ